สวัสดีครับ จากภาพก็เป็นผลพยากรณ์การวิเคราะห์รังสี Outgoing Long Wave Radiation หรือค่า OLR ที่จับการยกตัวของกระแสอากาศหรือการก่อตัวของเมฆนะฮะพี่น้อง ก็เป็นโมเดลของ Climate Forecast System หรือ CFS ในเดือนสิงหาคมก็คือเดือนหน้านี้ ไปดูในช่วงแรกกันเลยนะครับพี่น้องวันที่ 28 กรกฎาคมย้อนหลังนิดหนึ่งนะฮะถึงวันที่ 3 สิงหาคม เราจะเห็นพื้นสเกลสีเขียวนะฮะไปทั่วพื้นที่ในเกือบทุกภาคของประเทศไทยยกเว้นภาคใต้ที่จะออกสีขาวเห็นไหมครับพี่น้องนั่นก็คือหมายความว่า ประเทศไทยในเกือบทุกภาคนั้นการยกตัวตกของฝนนั้นยังอยู่ในระดับที่มากกว่าปกติฮะยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ที่จะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับพี่น้องเพื่อความเข้าใจนะฮะจากสถิติปริมาณการตกของฝนที่เป็นปกติในรอบคาบ 30 ปีของเดือนสิงหาคมนั้น จะมากกว่าเดือนกรกฎาคม 5-10% นะฮะ และก็มากกว่าเดือนมิถุนายน 40-50% เป็นอย่างต่ำนะครับ โดยในเดือนหน้าหรือเดือนกันยายนถัดจากเดือนสิงหาคมนั้นไปนะฮะ เดือนกันยายนนี้ค่าปกติการตกของฝนจะมากที่สุดนะครับในของทุกเดือนคือจะมากกว่าเดือนสิงหาคมราวๆ 10-20% หรือเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มีปริมาณเฉลี่ยการตกของฝนนั้นมากที่สุดนะฮะใน 12 เดือน พอเข้าใจนะครับพี่น้อง ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้เวลาพี่น้องดูเป็นแนวทางก็ให้นึกถึงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมที่ผ่านมาของปีนี้นะฮะเป็นหลัก จากข้อมูลฝนสะสมตามภาพที่พี่น้องเห็นเนี่ยเป็นกราฟเส้นของกรมอุตุนิยมวิทยาไทยนะฮะค่าปกติในรอบคาบ 30 ปี จะเป็นเส้นสีดำๆเห็นไหมครับพี่น้อง ส่วนของปีนี้คือปี 2567 ที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคมนั้นก็เป็นกราฟสีแดงดังนั้น เราก็จะเห็นว่า 2 เดือนที่ผ่านมานะฮะมิถุนากรกฎานั้นยังคงมีฝนต่ำกว่าค่าปกตินะครับกราฟมันเคลื่อนต่ำกว่าเห็นไหมครับ เมื่อเรามาดูโมเดลคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงของ ECMWF ในวันที่ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 3 สิงหาคม เพื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับกับโมเดล CFS นะฮะพี่น้องก็จะเห็นว่าผลการพยากรณ์นั้นเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะฮะประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองในระดับหนาเม็ดหรือปานกลางขึ้นไปเกิดขึ้นได้ทั่วไปได้ในทุกภาคเห็นไหมครับ ซึ่ง 2 วันก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก็คือ 28 และ 29 เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะมันเกิดไปแล้วฮะว่าฝนที่ตกในพื้นที่ประเทศไทยนั้นตกหนาเม็ดเป็นบริเวณกว้างก็พอได้พอสมควรนะครับพี่น้อง โดยภาพถัดไปเป็นโมเดล CFS Forecast ในช่วงที่ 2 ก็คือในวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม ทุกท่านจะเห็นว่าในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะฮะ จะออกนะฮะสีสเกลยังคงเป็นสีเขียวไปจนถึง สีขาวนะฮะแต่สีเขียวนั้นจางลงกว่าในช่วงแรกที่ผ่านมา นั่นก็หมายความว่า OLR ยังคงมีค่าเป็นลบนะฮะพี่น้องเป็นลบเบานะฮะเป็นส่วนใหญ่กระแสอากาศยกตัวเป็นฝนได้มากกว่ามาตรฐานถึงใกล้เคียงค่าปกติ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะฮะสีขาวนะฮะเห็นพื้นสีสเกลจะเป็นสีขาวเป็นจนออกเหลืองบางพื้นที่นั่นก็คือ จะมีฝนใกล้เคียงถึงน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยเท่านั้นนะครับพี่น้อง ทั้งนี้ผลพยากรณ์ของ CFS ในสัปดาห์นี้ก็ไปสอดคล้องกันกับโมเดลปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม แสดงการคาดหมายนะฮะเห็นไหมครับพี่น้องการคาดหมายการเกิดฝนในประเทศของเรานะฮะก็จะเห็นมีการกระจายตัวตกของฝนในทุกภาค ยังคงหนาเม็ดต่อเนื่องอยู่นะฮะ เหมือนช่วงแรกแต่ก็บางพื้นที่ก็เห็นนะฮะเห็นออกสีฟ้าสีน้ำเงินก็คือบางพื้นที่ฝนก็จะเบาบางลง เช่นในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้นะฮะ ถัดไปนะครับพี่น้องไปดูช่วงที่ 3 ของเดือนหรือเข้าสู่ระยะกลางเดือนในวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 สิงหาคม CFS ยังคงพยากรณ์ว่าประเทศไทยในภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติ นะจากพื้นสเกลโมเดลเป็นสีขาวโดยให้พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีการยกตัวของกระแสอากาศน้อยลงนะครับพี่น้องน้อยลงหรือต่ำกว่ามาตรฐาน โดย OLR ออกเป็นสีอะไรครับสีเหลืองและน้ำตาลฮะ นั่นก็หมายความว่าทั้ง 3 พื้นที่นี้จะมีฝนน้อยกว่าค่าปกติครับ ซึ่งหากเราดูโมเดลคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงของ ECM ที่เหลืออยู่เนี่ยครับ อัปเดตล่าสุดเหลืออยู่ในวันนี้ 3 วันฮะเปรียบเทียบเป็นเบสิกก่อนก็ได้นะครับพี่น้องในวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 สิงหาคม เราก็จะเห็นว่าทั้ง 2 โมเดลนั้นคาดการณ์ให้สอดคล้องกันนะครับนั่นก็คือฝนน้อยในภาคกลางตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่การคาดหมายความผิดปกติหรือความต่างปริมาณฝนจากโมเดล ECM นะฮะใน ในวันที่ 12 ถึงวันที่ 19 สิงหาคมนะพี่น้องดูนะครับเป็นการเปรียบเทียบหลายโมเดลเพื่อความมั่นใจฮะระบุให้เกือบทุกภาคของประเทศไทยมีปริมาณฝนใกล้เคียงค่าปกติ โดยในพื้นที่ภาคอีสานด้านตะวันออกจะมีฝนน้อยกว่าค่าปกติครับ ซึ่งอันนี้เป็นยังไงครับโมเดลก็จะเห็นพี่น้องจะเห็นนะครับขัดแย้งหรือต่างกันนะครับพี่น้องต่างกัน ถ้าถามผมว่ายึดเอาโมเดลไหนผมตอบได้เลยว่า CFS ครับ กลางตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนต่ำกว่าปกติเล็กน้อยในขณะที่ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนใกล้เคียงค่าปกติครับ และในช่วงสุดท้ายของโมเดล CFS ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 24 กรกฎาคม พื้นสเกลนะฮะโมเดลยังคงปูพรมด้วยสีขาวนะฮะในทุกภาคทางตอนบนของไทยเรา แสดงให้เห็นถึงการยกตัวขึ้นไปของกระแสอากาศหรือการต่อก่อตัวเป็นเมฆฝนยังเป็นไปตามปกตินะครับพี่น้องโดยในพื้นที่ภาคใต้ จะมีฝนต่ำกว่าค่าปกตินะครับ ก็นั่นก็จากโมเดลออกสีเหลืองน้ำตาลนั่นเอง OLR เป็นบวกการยกตัว ต่ำนะฮะ ในขณะที่การคาดหมายนะเมื่อเราเปรียบเทียบกับการคาดหมายความผิดปกติของปริมาณฝนจากโมเดล ECM ในวันที่ 19 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม ระบุให้ประเทศไทยนะพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคมีฝนใกล้เคียงค่าปกติครับสำหรับ ECM นี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่พื้นที่ภาคใต้ของ CFS ให้ต่ำกว่าปกติเล็กน้อย สรุปโดยภาพรวมนะครับพี่น้องภาพรวม แล้วในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ประเทศไทยของเรานะฮะจะมีฝนตกที่ใกล้เคียงค่าปกติในทุกภาคนะครับเป็นส่วนใหญ่ซึ่งค่าปกติของเดือนสิงหาคมก็อย่างที่ผมได้ อธิบายไว้ในข้างต้นหรือเล่าให้พี่น้องฟังไปแล้วในข้างต้นนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับฝนไม่แล้งหรือไม่ทิ้งช่วงหรอกครับพี่น้องไม่ทิ้งช่วงนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมแล้วก็ไม่แล้งโดยฝนนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นกว่าปกติเล็กน้อยในช่วงต้นเดือนแต่จากกลางเดือนเป็นต้นไป ฝนก็จะเริ่มใกล้เคียงค่าปกติถึงกับบางพื้นที่ก็จะมีฝนน้อยกว่าค่าปกติ ก็คือในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้หากพี่น้องสังเกตผลการวิเคราะห์หรือตามภาพที่โมเดลให้มาดีๆนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าการยกตัวของกระแสอากาศรอบๆข้างบ้านเรานะฮะถ้าพี่น้องสังเกตดีๆเราจะเห็นพื้นที่ทะเลทั้งสองฝั่ง ก็คืออ่าวเบงกอลทางด้านซ้ายและทะเลจีนใต้ทางด้านขวามือในเดือนสิงหาคมหน้านี้นะครับ กระแสอากาศที่จะยกตัวเป็นเมฆฝนนั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยจากค่า OLR แสดงเป็นสีเหลืองน้ำตาลลากยาวทั้งสองฝั่งเลยฮะ ไม่มีกลุ่มก้อนกระแสอากาศนะฮะ ที่เป็นสีเขียวเข้มปีเหมือนเดือนที่ผ่านๆมาพี่น้องจำกันได้ไหมถ้าเป็นสีเขียวๆเข้มๆฮะนั่นก็หมายความว่าอะไรครับ นั่นก็หมายความว่าลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าออกตามโมเดลก็จะไม่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นไปเลยนะครับในสองฟากข้างบริเวณทะเลสองฟากข้างเนี่ยครับดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้การก่อตัวของเมฆฝนในประเทศของเราที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ในเดือนสิงหาคมนะน่าจะเกิดจากแนวการพัดของกระแสลมนะฮะ และร่องมรสุมด้านบนเป็นหลักเท่านั้นเองนะฮะซึ่งก็ถ้าออกแบบนี้ก็อะไรครับพี่น้องซึ่งก็น่าจะเป็นที่ผิดหวังสำหรับพี่น้องที่ลุ้นให้มีพายุเข้าประเทศไทยของเรานะครับถ้าออกทรงนี้ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับพี่น้องว่าเป็นไปตามนี้หรือไม่นะฮะโมเดลระยะไกลอาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นผมขอย้ำกับพี่น้องว่าจากที่เราวิเคราะห์กันมา4ปีนะฮะ CFS ก็ไม่ค่อยคาดเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับมีเพียงเป็นบางเดือนเท่านั้นและก็จะผิดพลาดก็ต่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่3เป็นต้นไปครับ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้วันที่30นะฮะกรกฎาคมเริ่มกันที่ลมมรสุมหรือลมระดับล่างนะครับพี่น้องวันนี้ ตกบ่ายไปลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะปรับกำลังพัดลดลงเหลือเป็นกำลังปานกลางนะฮะ ปานกลางขึ้นไปเท่านั้นแต่ทิศทางลมนั้นพัดยกเล็กน้อยโดยพัดสอบเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ผ่านพื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะซึ่งหย่อมนั้นยังคงมีกำลังแรงให้เห็นเห็นไหมครับพี่น้อง และก็พัดผ่านปกคลุมใน ทุกภาคทุกพื้นที่นะครับสำหรับลมมรสุม ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีลมมรสุมเป็นลมใต้นะฮะไหลขึ้นมาพัดสอบด้วยอีกหนึ่งสายทุกท่านก็ดูแนวลมมรสุมตามลูกศรสีแดงก็ดูกันง่ายๆนะครับ โดยในภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของลมระดับบนนะครับพี่น้องวันนี้ผมทำให้ ภาพประเทศของเราเล็กลงหน่อยเพื่ออะไรครับก็เพื่อให้พี่น้องดูบริบทของมวลอากาศและก็สภาวะการเคลื่อนของกระแสลมแบบชัดๆในวันนี้นะ ที่เขาจะมีอิทธิพลกับอากาศบ้านเราเพื่อความเข้าใจก่อนอื่นพี่น้องมองไปด้านล่างก่อนนะครับ จะเห็นนะครับวันนี้ลิ่มความกดอากาศสูงจากขั้วโลกใต้แทรกขึ้นมาแรงมากเลยนะครับเป็นแผงเลย ด้วยกำลังแรงเลยทีเดียวในขณะเดียวกันนะครับบริเวณทะเลจีนใต้น้องเห็นไหมครับกระแสลมบนหมุนวนตามเข็มนาฬิกาเป็นแอนตี้ไซโคลนนะฮะเล็กๆพัดปกคลุม ซึ่งทั้งนี้สายพานลมที่หมุนวนนะครับเขาเชื่อมต่อ จากไหนครับต่อจากแอนตี้ไซโคลนวงใหญ่บริเวณแปซิฟิกด้านบนนะหรือตอนเหนือเห็นไหมครับ ฉะนั้นจึงทำให้ลมบนนะฮะกระแสลมบนที่ไหลเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยของเราตามลูกศรสีเหลืองนั้นเป็นลมที่ จมแห้งเย็นเป็นส่วนใหญ่นะครับสามารถตัดสลายความชื้นในพื้นที่ที่ ลมมรสุมพัดผ่านที่ฝนจะยกตัวนะฮะ ขึ้นมาได้นะครับเวลาเขาพัดผ่านไปที่ไหนนะฮะสำหรับลมนี้ดังนั้นเมื่อกระแสลม2ระดับที่เป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนสภาวะอากาศของประเทศไทยเป็นลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ภาคเหนือบนและอีสานบนยังคงมีฝนต่อเนื่องในวันนี้นะครับพี่น้องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ยังคงมีกำลังแรงและก็มีแนวสอบของลมระดับบน พัดด้วยตามลูกศรที่พี่น้องเห็นนะครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางอีสานล่างภาคใต้และภาคตะวันออกนะครับ ภาคใต้ตอนบนตอนกลางเนี่ยครับและภาคตะวันออกฝนลดลงโดยทั่วไปนะครับพี่น้องแม้ว่าลมมรสุมจะพัดยกเล็กน้อยก็ตาม เหตุจากลมระดับบนที่มีความเย็นแห้งนะเคลื่อนเข้ามาเตะตัดขานั่นเองแต่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างและภาคใต้ ฝั่งอันดามันในวันนี้ยังคงมีฝนยกตัวขึ้นมาได้จากแนวของลมมรสุมที่พัดเป็นลมใต้ขึ้นมา ปะทะสอบนะแล้วก็มีคลื่นกระแสลมตะวันออกช่วยเสริมอีกหนึ่งทาง โดยตั้งแต่เช้าวันนี้วันที่30กรกฎาคมไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่31กรกฎาคม พี่น้องมองโมเดลแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้จากทิศทางของลมคู่ขนานทั้งสองระดับนะ ถ้าพัดอย่างนี้นะฮะไม่มีอะไรมาเสริมก็จะทำให้ฝนดีมากเลยนะครับเนื่องจากกระแสลมมรสุมกับกระแสลมระดับบนนั้นพัดประสานกันแล้วก็ที่สำคัญพัดยกรางยกล่องด้วยสำหรับลมบน เข้าพื้นที่ประเทศไทยของเราเพียงแต่วันนี้ลมบนที่มันพัดยกนะเป็นลมที่วนหนีออกจากศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนนั่นเองโมเดล เขาเลยจึงเลยให้ฝนอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับหายไปเยอะเลยครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกตากเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณ แถวแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว จันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ถึง30%ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง60%ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงพงสาลีบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซหัวพันเชียงขวาง หลวงพระบางไสยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสารวัน เซกองจำปาสักและอัตตปือ คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรและฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง2เมตรโดยที่ตอนล่างของฝั่งอันดามันนั้น คลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ